การใช้งานชุดตรวจ WeTrust COVID-19 Antigen Rapid Test TD 4531 สำหรับการตรวจวัดด้วยตนเองที่บ้าน เก็บรักษาที่อุณหภูมิ 2-30 เซลเซียส โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ของชุดตรวจนี้เท่านั้น ไม้เก็บตัวอย่างปลอดเชื้อ เอกสารคู่มือการใช้งาน ตลับทดสอบที่ถูกบรรจุในถุงฟอยล์แบบแยกเดี่ยว หลอดสกัดตัวอย่างพร้อมน้ำยาบัฟเฟอร์ นาฬิกาจับเวลา จำเป็นนะครับในการทดสอบ แต่ไม่ได้มีมาในชุดตรวจ ขั้นตอนการทำทดสอบ 1. การเก็บตัวอย่างตรวจจากภายในรูจมูก หรือ nasal specimen 2. ขั้นตอนการตรวจด้วยชุดตรวจ 3. การแปลผลการทดสอบ ก่อนการทดสอบให้ตรวจสอบวันหมดอายุที่ด้านข้างกล่อง ชุดทดสอบที่หมดอายุห้ามนำมาใช้งานนะครับ นำชุดตรวจออกมาวางที่อุณหภูมิห้องประมาณ 30 นาทีก่อนนำมาใช้งาน การเก็บตัวอย่างจากภายในรูจมูก nasal specimen ด้วยไม้เก็บตัวอย่างปลอดเชื้อที่มีมาให้ด้วยในชุดตรวจ ให้ผู้ที่จะทำการตรวจเงยศีรษะขึ้น 70 องศา จับที่ปลายไม้เก็บตัวอย่าง แล้วค่อยๆ สอดไม้เก็บตัวอย่างเข้าไปในรูจมูกของผู้ตรวจวัด ปลายไม้เก็บตัวอย่างต้องถูกสอดเข้าไปในรูจมูกประมาณ 2.5 เซนติเมตรจากปลายจมูก จากนั้นทำการเก็บตัวอย่างภายในรูจมูก โดยหมุนไม้เก็บตัวอย่างเป็นวงกลม โดยให้ปลายไม้เก็บตัวอย่างสัมผัสภายในรูจมูกอย่างน้อย 5 รอบ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าปลายไม้เก็บตัวอย่างสัมผัสผนังรูจมูกระหว่างทำการหมุน ควรใช้เวลาหมุนเก็บตัวอย่าง 15 วินาที ใช้ไม้เก็บตัวอย่างเดิมทำการเก็บตัวอย่างจากรูจมูกด้วยวิธีการเดิมในรูจมูกอีกข้าง สำคัญมากนะครับ ที่จะต้องใช้ไม้เก็บตัวอย่างอันเดียว เก็บตัวอย่างจากรูจมูกทั้งสองข้าง ขั้นตอนการตรวจด้วยชุดตรวจ ผสมตัวอย่างจากไม้เก็บตัวอย่างเข้ากับน้ำยาบัฟเฟอร์ในหลอดสกัดตัวอย่าง เปิดฝาของหลอดสกัดตัวอย่าง และนำฝาไปทิ้ง นำปลายไม้เก็บตัวอย่าง แช่ลงไปในน้ำยาบัฟเฟอร์ ภายในหลอดสกัดตัวอย่าง หมุนไม้เก็บตัวอย่าง โดยให้ปลายไม้เก็บตัวอย่าง แช่อยู่ในน้ำยาอย่างน้อย 10-20 รอบ ในขณะเดียวกัน ใช้นิ้วบีบส่วนก้นและด้านข้างของหลอดสกัดตัวอย่าง ทิ้งไม้เก็บตัวอย่าง แช่ไว้ภายในหลอดสกัดตัวอย่าง 30 วินาที พยายามผสมตัวอย่างจากไม้เก็บตัวอย่างให้มากที่สุด ลงไปในน้ำยาบัฟเฟอร์ บีบหลอดสกัดตัวอย่าง เพื่อผสมตัวอย่างจากไม้เก็บตัวอย่างให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อผสมตัวอย่างเสร็จเรียบร้อย ดึงไม้เก็บตัวอย่างออก และนำไปทิ้ง พยายามผสมตัวอย่างจากไม้เก็บตัวอย่างให้มากที่สุด ลงไปในน้ำยาบัฟเฟอร์ ปิดฝาที่ติดอยู่กับหลอดสกัดตัวอย่าง โดยกดลงไปให้แน่น หยอดน้ำยาบัฟเฟอร์ และตัวอย่างจากรูจมูกที่ผสมกันแล้ว 3-5 หยด ลงไปในช่องใส่ตัวอย่างของตลับทดสอบที่มีตัวอักษร S เขียนอยู่ หลังจากนั้นวางตลับทดสอบไว้กับที่เป็นระยะเวลา 15-20 นาที จนมีแถบประเมินผลปรากฏขึ้น โดยแถบอาจปรากฏขึ้นเร็วกว่าปกติ ในกรณีที่ผลเป็นบวก ข้อควรระวัง ห้ามทำการอ่านผลหลังจากวางตลับตรวจไว้เกิน 20 นาทีแล้ว เนื่องจากอาจทำให้แปลผลผิดได้ ขั้นตอนการแปลผลทดสอบ ผลบวกตรวจพบจากเชื้อ การอ่านและแปลผลการทดสอบ ผลบวกสำหรับการตรวจหาแอนติเจน จะปรากฏแถบสีแดงที่บริเวณ Control C line และปรากฏแถบสีเขียวเทาที่บริเวณ Test T line ซึ่งการปรากฏแถบทั้งสองจะปรากฏให้เห็นภายในเวลาที่กำหนด ถึงแม้แถบที่บริเวณ T line จะขึ้นแบบจางๆ ก็ให้อ่านผลการทดสอบเป็นบวก หมายเหตุ ผลบวกควรตรวจสอบยืนยันอีกครั้งด้วยวิธี Real Time RT-PCR ผลลบสำหรับการตรวจหาแอนติเจน ผลลบจะปรากฏแถบสีแดงที่บริเวณ Control C line แถบเดียวเท่านั้น ถึงแม้ผลเป็นลบ หากมีอาการหรือความเสี่ยง ควรตรวจติดตามด้วยวิธี Real Time RT-PCR กรณีไม่สามารถอ่านและแปลผลได้สำหรับการตรวจหาแอนติเจน การทดสอบต้องปรากฏแถบสีแดงที่บริเวณ C line ทุกครั้ง หากผลการทดสอบไม่ปรากฏแถบสีแดงที่บริเวณ Control C line ให้ทำการทดสอบซ้ำด้วยตลับทดสอบอันใหม่